โอ้โหนี่คือเค้กกับเผาที่เจ๋งที่สุดและน่ากินที่สุดในเวลานี้แล้วค่ะทุกคนแต่แต่เค้กก้อนนี้เป่าแล้วกินได้อย่างเดียวห้ามเอาไปป้ายหน้าเพื่อนเด็ดขาด สวัสดีค่ะแอนนะคะเป็นครูสอนทำอาหารเพจบ้านพิมพ์วุ้นค่ะแล้ววันนี้ครูจะมาสอนเมนูเค้กผัดกะเพราที่กำลังเป็นกระแสแวนลอดที่ดังมากๆในตอนนี้ค่ะส่วนใหญ่วันเกิดของใครหลายๆคนนะคะนิยมเป่าเค้กของหวานกันใช่ไหมคะแต่เค้กแค่ได้ถูกเป่าแต่ไม่ได้ถูกกินแต่พอเป็นเค้กข้าวอย่างเค้กกะเพราเมื่อถูกเป่าแล้วเค้กก้อนนั้นจะถูกกินทั้งหมดอย่างแน่นอนค่ะ อยากรู้วิธีทํากันแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราไปทํากันเลยค่ะอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างมีกระเทียมพริกพริกทอดสําหรับตกแต่งน้ํามันไข่สําหรับทําไข่ดาวแล้วก็ไข่เจียวนะคะกระเพราค่ะแล้วก็เนื้อสัตว์นะคะวันนี้ครูใช้เป็นไก่สับสุดท้ายนี้นะคะซอสปรุงรสใบเพาค่ะที่ใช้ทําเมนูผัดกระเพราจบในขวดเดียวโดวยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาจุดเตากันก่อนนะคะใส่น้ำมันลงไปนะคะแล้วตามด้วยกระเทียมเลยค่ะในขั้นตอนนี้นะคะเราจะผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ เคยมหอมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่พริกค่ะพริกสามารถใช้พริกอะไรก็ได้ใครจะโขลกพริกแห้งลงไปด้วยก็ได้นะต่อไปค่ะเราจะใส่เนื้อสัตว์เลยนะคะวันนี้แอร์ใช้เนื้อสัตว์ประมาณ500กรัมเลยนะคะสังเกตว่าเนื้อสัตว์จะสุกเร็วมากๆเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะวันนี้แอร์ใช้เตาแก๊สของเทคโนพัทซึ่งเตาแก๊สตัวนี้เขามีหัวฟู้ด้วยนะคะทุกคนเป็นเตาหัวฟู้ไฟแรงเลยทําให้เนื้อสัตว์ของเราสุกไวนะสุกแล้วแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องควันเลยเพราะว่าตรงนี้เรามีมุดดูดควันของเทคโนพัทที่มีกําลังแรงดูดเยอะมากเลยถึง3ระดับด้วยกันเลยค่ะควันเยอะแค่ไหนก็เอาอยู่ค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่ซอสใบเผาได้เลยค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะใส่ใบกระเพราลงไปเลยค่ะพอใส่ใบกะเพราเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดไฟแรงให้ใบกระเพราสลบนะคะ พอใบกระเพราสลบแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะค่ะเห็นไหมคะใช้ไฟแรงผัดแป๊บเดียวก็แห้งแล้วค่ะนี่ค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้กะเพราไก่นะคะสีสันน่าทานแบบนี้เลยค่ะหลังจากที่เราทําผัดกระเพราเรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเริ่มทําเค้กกันเลยค่ะก่อนที่เราจะทําเค้กนะคะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและอุปกรณ์กันก่อนว่าจะใช้อะไรบ้างวัตถุดิบตัวแรกเลยก็จะเป็นข้าวสวยไข่เจียวไข่เจียวตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีสูตรนะคะเดี๋ยวครูแปะสูตรไว้ให้ค่ะใบกะเพราสําหรับตกแต่ง พริกทอดสำหรับตกแต่งค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระเพราไก่นะคะไข่ดาวค่ะส่วนอุปกรณ์นะคะก็จะมีแม่พิมพ์เค้กค่ะวันนี้ครูใช้แบบ7นิ้วนะคะแล้วก็จะมีพลาสติกแบบแข็งนะคะพันรอบเค้กค่ะสุดท้ายเลยนะคะก็จะเป็นกล่องเค้กขนาด2ปอนด์ค่ะแล้วก็มีฐานรองเค้กข้างในด้วยนะคะตอนนี้เราเตรียมของพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ เราไปทำกันเลยค่ะอันดับแรกครูจะวางแม่พิมพ์เค้กไว้ตรงกลางเลยค่ะพยายามปรับให้เขาสมดุลกันนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะชั้นแรกนะคะครูจะใส่ข้าวลงไปเลยค่ะปริมาณข้าวที่ใส่ลงไปนะคะทั้งหมด400กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราจะเกลี่ยข้าวให้เขาเท่าๆกันแล้วก็ทำการกดลงไปค่ะแต่และชั้นเราจะกดข้าวให้แน่นๆเลยนะคะชั้นต่อไปเราจะใส่กระเพรากันเลยค่ะกระเพาชั้นนี้นะคะครูจะใส่ทั้งหมด250กรัมแล้วทำการเกลี่ยกะเพาให้ทั่วค่ะ เกลี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็จะกดให้แน่นชั้นที่สามปูจะใส่ข้าวสวยลงไปเป็นการใส่สลับชั้นนะคะปริมาณข้าวชั้นนี้ใช้ทั้งหมด400กรัมนะคะแล้วเราก็จะทำการเกลี่ยแล้วก็กดให้แน่นเหมือนเดิมเลยค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมแอรถึงทำเช้กระเพาตัวดีขึ้นมาเพราะว่าแอรไม่อยากให้กระเพาอยู่ในมื้อธรรมดาแต่อยากให้อยู่ในมื้อสำคัญของทุกคนนะคะต่อไปชั้นที่4ก็จะเป็นไข่เจียวค่ะคูดก็จะวางลงไปเลยนะคะ หลังจากใส่ไข่เจียวเรียบร้อยแล้วนะคะชั้นที่ห้าเราจะมาใส่ข้าวกันค่ะปริมาณตรงนี้นะคะครูใช้400กรัมค่ะเราก็จะทําเหมือนเดิมเลยโดยการเกลี่ยข้าวนะคะแล้วก็ทําการกดให้แน่นค่ะหลังจากที่เราทําชั้นที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะคะสังเกตว่าข้าวจะเต็มแม่พิมพ์พอดีค่ะครูจะทําการแกะแม่พิมพ์ออกนะคะ ว้าวนี่เรียบร้อยเร็วก่อนที่เราจะทำชั้นสุดท้ายนะคะครูก็จะพันเค้กก่อนโดยใช้พลาสติกแบบแข็งนะคะตัวนี้ครูตัดไว้เรียบร้อยแล้วเราจะมาทำการพันเค้กเลยค่ะหลังจากพันเค้กเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะมาทำชั้นสุดท้ายกันค่ะโดยการใส่กระเพราลงไปเลยค่ะ ปริมาณกระเพราชั้นนี้ครูใช้ทั้งหมด250กรัมค่ะชั้นสุดท้ายก็เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะเดี๋ยวครูจะใส่ใบกระเพากันก่อนนะคะ เราจะวางใบกะเพราให้ระยะห่างกันให้สวยๆเลยนะคะใส่ทั้งหมดประมาณ4ใบค่ะหลังจากนั้นนะคะครูก็จะแต่งด้วยพริกทอดค่ะ หรือใครจะตกแต่งด้วยพริกสดก็ได้นะคะสุดท้ายเลยเป็นดาวเด่นของกะเพราเลยต้องขาดไม่ได้เลยนี่ค่ะไข่าดาวกูจะวางไปตรงกลางเลยนะ สร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นไงบ้างโอ้โหนี่คือเค้กกะเพราที่เจ๋งที่สุดและน่ากินที่สุดในเวลานี้แล้วค่ะทุกคนไหนใครกำลังหาเค้กวันเกิดเจ๋งๆให้เพื่อนนะคะต้องชอบไอเดียนี้แน่นอนค่ะ เค้กกะเพราไก่ไข่ดาวถือว่าเป็นมิติใหม่ของการเซอร์ไพรส์เพื่อนเลยค่ะรับประกันว่าเจ้าของวันเกิดที่ได้รับเค้กก้อนนี้นะคะจะต้องตื่นเต้นแน่นอนค่ะมากกว่าเค้กของหวานซะอีกค่ะแต่แต,แต่เค้กก้อนนี้เป่าแล้วกินได้อย่างเดียว ห้ามเอาไปไป้ายหน้าเพื่อนเด็ดขาดในเมื่อเรามีสูตรอาหารดีๆอยู่ในมือแล้วนะคะสิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องครัวดีๆจากเทคโนพัยค่ะเครื่องครัวของเขานะคะมีคุณภาพแล้วก็ใช้งานดีมากๆเลยค่ะทุกคนอย่างเช่นเตาแก๊สของเทคโนพัยรุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีระบบไฟหัวฟูนซึ่งเราสามารถใช้ไฟแรงได้จะทำให้อาหารของเรานั้นสุกไวมากๆเลยค่ะ อย่างร้านของแอนนะคะเป็นครัวหนักมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ก็ได้เตาหัวฟู่รุ่นนี้แหละค่ะมาเป็นตัวช่วยในครัวนะคะในเวลาที่เร่งรีบที่ออเดอร์เยอะๆแล้วก็ต้องการใช้ไฟแรงๆด้วยค่ะส่วนเครื่องดูดควันนะคะเนี่ยค่ะแอร์ก็ใช้ของเทคโนพัทไม่ต้องกังวลว่าควันจะลอยเต็มบ้านเพราะว่าตัวเนี้ยเขาดูดได้หมดเลยค่ะสำหรับ คนที่สนใจเครื่องครัวของเทคโนโลยก็สามารถติดต่อที่บ้านพิมพ์บุญได้เลยนะคะเดี๋ยวครูช่วยแนะนําให้ค่ะแอหวังว่าเมนูนี้จะถูกใจกันทุกคนนะคะลองไปทําตามกันดูนะคะกดติดตามได้เลยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวอาหารดีๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสําหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย